สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการพ่อบ้านช่างคุยของเรานะครับ ก็มีเครื่องมาให้ซ่อมอีกหนึ่งเครื่องแล้ว เป็นเครื่องวัดความดัน เจ้าของเขาบอกว่าเครื่องมันเหมือนเดิมใช้ได้ดีหมด แต่ว่าหน้าจอมองอะไรไม่เห็นแล้ว วันนี้เราเลยมาลองซ่อมกัน ง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็มีไขควงคัตเตอร์สักอันหนึ่งกรรไกรสักอันหนึ่งกาวแท่ง แล้วก็ห่อขนมหรือห่อกาแฟก็ได้ สักชิ้นหนึ่ง แค่นี้เองไม่เสียตังค์สักบาทเนาะแกะดีกว่า เอาถ่านออกนี่เครื่องมีอย่างนี้เอง สิ่งที่เราจะทำกับมันนะก็คือตัวชิ้นนี้ เดิมทีกระดาษชิ้นนี้นะครับ มันเป็นสีเงินเงินแบบเดียวกันกับแบบนี้แหละ เอาไว้สะท้อนแสงเวลามีตัวหนังสือขึ้นบนนี้ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะครับ กระดาษชิ้นนี้มันก็เริ่มเสื่อม พอมันเสื่อมปั๊บมันก็ไม่สะท้อนแสงแล้วเราก็จะเอากระดาษนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนอันนี้เข้าไปแทน แค่นั้นเองอ๋ออุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือแว่นตาครับเพราะงั้นผมทำงานได้ไม่ได้เนี่ยเดิมทีต้องเป็นสีเงินนะตอนนี้กลายเป็นสีนี้ไปละทำความสะอาดมันสักหน่อย จากนั้นนะครับ ตัดถุงขนมมาหนึ่งอัน ให้ได้ขนาดตามต้องการ พูดง่ายนะ ให้ได้ขนาดตามต้องการ เลือกดูได้ไอ้ตรงที่มันเรียบๆหน่อยนะ ประมาณนี้กระดาษเอากาวมาทาเลยครับ กาวแท่งไปตรงนี้ใครจะใช้บัตรเครดิต จะใช้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละฮะ ไม้บรรทัดมันก็จะออกมีรอยยับบ้างนิดหน่อย แต่ว่าเราใช้งานเองเนาะไม่ซีเรียส แล้วก็ตัดขอบให้สวยงามใส่ถ่านซะก่อน เสร็จแล้วเราก็ประกอบทุกอย่างกลับมาให้เป็นสภาพเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกัน กดสตาร์ทนะเราก็สามารถกลับมามองเห็นหน้าจอได้แม้จะแบบไม่คมเป๊ะเหมือนสมัยก่อน แต่ยังพอใช้งานได้เนาะลองทำดูก็ได้ครับ ง่ายๆ สไตล์พ่อบ้านช่างคุย สบายใจแล้วเนี่ยเก็บโหช่วงนี้มือขึ้นจริงๆ ซ่อมอะไรก็ได้